อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
รักเจ้าสุดเจ็บ
อยู่เพื่อกินชาแนลมอ.มอ
ฉันได้มา
อุ้ยบึงแม่กับลูกด้วย เพื่อนๆพี่น้องอย่าเพิ่งตกใจค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่แบบทำงานนะคะ ยังไม่ได้ล้างค่ะ กินก่อนกินก่อนค่อยไปอาล้างอาบน้ำวันนี้ได้แบบเบสิกมากเด้อ น้ำพริก น้ำพริกจากที่ทำงานนะคะมื้อนี้บ่ได้อิหยังบ่ได้หยังหลายแล้วก็ข้าวข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินเดะเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่า ไปสวัสดีค่ะเสร็จแล้วไปเพิงเด้อนี่บ่ทันได้อาบน้ำเด้อเพิงสี มนุษย์เพิงค่ะ โอ้ยเพิ่นขี้ดื้อหลายมัน ไปพอแล้วเดี๋ยวมากินก่อนเดี๋ยวหนูไปเล่นก่อนเนาะ
ไม่เอา
เอาแม่จะกินไปไปเล่นตรงนู้นก่อนค่ะ สวัสดีแล้วไงหนูก็สวัสดีแล้วไง ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ดื้อ เดี๋ยวแม่จะกินข้าวก่อน ของอะไรก็เดี๋ยวขยับก่อนโอ้ยเนาะ หันพัดลมมาให้แม่หน่อยลูก
Two, three.
ฮะ หันพัดลมมาให้แม่หน่อย อืม
โอเค
หันมาทางนี้อ่ะ โอ้ยใส่แต่หย่อนนะเด้อโอ้ยตาแดง วันนี้กินในห้องนะจ๊ะโอ้ โอเคขอบคุณมาก อืมดีมากดีมาก อืม ได้น้ำพริก ผักก็คือเก่านั่นแหละแล้วก็มีต้มจืด ต้มจืดอยู่ข้างๆหิวข้าวหิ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 วข้าวจากที่ทำงานนะคะ บ่ได้ลงทุนหยังมื้อนี้ <laughs> หิว อืม น้ำพริกเขาอยู่หม้องเฮ็ดงาน เป็นข้าวฟรีนะมันเป็นสวัสดิการของบริษัท มีมื้อนี้มีน้ำพริกไข่ต้มกับผัก อืม อันนี้เป็นหน้าที่แบบ ตั้งแต่ออกรอบอะแต่งทำงาน อืมอืมไม่ดื้อไม่ดื้อมี่
ไม่
หนูมายืนตรงนี้ถ้าหนูจะออกกล้องอ่ะ อืมยืนอยู่ข้างหลังแม่ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อมันจะคว่ำลูก ไปดูโทรศัพท์ไปดูโทรศัพท์ไปไปดูการ์ตูนไป ไม่ดื้อนะ โต๊ะแม่คว่ำ ฉันนั่นมามอแม่จบเลยเนาะ พริกทอด พริกทอดก็เลยมาโหยน้ำเข้ากันปะยัง อืม น้ำพริกไข่ต้ม ดูตูนดูตูนรอแม่ ไม่ดื้อ
หนูตด
เฝ้าหัวขวนหน้าตากันเด้อไม่ได้ล้าง อืม แซ่บ น้ำพริก น้ำพริกหยัง นรกบ่ มันจะออกหวานเลยพี่น้อง ต้มจืด ต้มจืดของบริษัทนั่น อืม ดอกอหย่างมันเหลืองๆดอก ดอกอะไรที่เขาใส่กับต้มจืดอ่ะ เนี่ย มักมัก อือหือ บ่สุภาพกับอภัยนะเด้อ หิวมากอะ สั่นใจสั่นใจเลยดิพี่น้อง อืม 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 เมื่อยเมื่อย เฮ็ดงาน มันบ่ได้หยุดจักมื้อ มันเพลียบัดนี้ หายไปโดนหลายก็ พี่น้องก็สิลืม มาจั่งใดก็มาตั่วเนาะ สุดจุดเฮ็ดงานเอง <laughs> เป็นใส่ทั้งใน ทั้งนอกกันมาถอดออกแล้ว อืม ดื้อหนู ออกรอบมื้อนี้ได้ไปกับนายเกาหลี ก็สิว่ามันได้กินบ่เว้า สิมาสายสู่ฟัง ไปกับนายเกาหลีก็เว้ากันโอ้ยคันแน่แต่เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษได้ เฮาบ่ได้เลยภาษาเกาหลี ได้อยู่ซ้ายขวา เวนจกโอเวนจก แล้วก็โป่งดังตกน้ำ แค่ดี เดี๋ยวนี้นายก็ แต่กี้มันสิเป็นนายญี่ปุ่นหลายเนาะเฮาก็สิคล่องแต่ญี่ปุ่น เฉพาะศัพท์ศัพท์ภาษากอล์ฟนะ เราก็จะได้แต่ญี่ปุ่น กับอังกฤษบ้างนิดหน่อย ก็อาศัยประสบการณ์แต่ว่าช่วงเนี้ย ช่วงหลังๆมาก็ คนจีนกับคนเกาหลีมาหลายปานหยัง หมายถึงมาสนามสนามที่เฮาเฮ็ดงานเด้อ แต่กี้จะบ่ค่อยมีคนเกาหลีบ่ค่อยมีคนจีนมีแต่คนญี่ปุ่น บัดนี้ โอ้ยเว้าบ่เป็นบัดนี้ เดี๋ยวไปนั่งเรียนอยู่นั่นแหละ เรียนนำ YouTube บ่รู้เรื่อง นายก็ดีดี มันก็ตีบ่เก่งดอก มันก็ใจดี ซุมื้อนี้มันบ่คือสมัยแต่กี้ คนมันพัฒนาแล้วเขาไม่ค่อยมีคนแบบนิสัยไม่ค่อยดีเมื่อก่อนเนี่ยนิสัยไม่ดีเยอะอยู่เดะพูดถึงนักกีฬากอล์ฟนะนักกอล์ฟนะ เดี๋ยวนี้เหมือนเขาเจ้าแบบ เข้าใจในเกมแล้วก็รู้จักแบบ รู้จักมารยาทของกอล์ฟมากขึ้นจั่งซี้นะ เล่นพนันก็จริงเล่นอยู่เล่นกันเนี่ยแต่ว่า มันก็มีเมื่อก่อนมันก็มีอุปกรณ์มันไม่มีค่อยมีอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีช่วย ซุมื้อนี้โอ๊ยบ่ยากนายเพิ่นก็ซื้อเอง บ่ว่าสิเป็นบอกระยะบอกหยังเราก็บ่ต้องยาก ปานใด แต่กี้ก็ ฮ้ายกันเรื่องระยะ นั่นก็ดีอะไร อืม แม่ทำคลิปอยู่
หิวนม
ก็เมื่อกี้แม่เพิ่งจะให้กินไป ไม่ใช่กินบ่อยแท้ ละ ก็อย่างที่บอกล่ะมันดีซุมื้อนี้มีแต่คนดีๆ หนูแม่ทำคลิปอยู่หนูจะเสียงดังทำไมคะ อืมอืมอืม อืมอืมอืมไม่ไม่จบละ
หนูอยากกิน กินนม
เบิ่งลูกก่อน อิ่มพอดี
หนูอยากกินนม
จ้าขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องหานำในเด้ออยู่เพื่อกิน ชาแนล มอมอจ้าสำหรับมื้อนี้กะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ